ครับอากงอากงครับซากินอูไกสื่อลายหงอากงเสียหู คือว่าลูกสาวจะแต่งงาน ลูกสาวผมจะแต่งงาน ให้อากงช่วยหน่อย ให้อากงช่วยดูหน่อย ลูก
ละ ระยะ
ระยะเอ่อหนีบ้วยเจ้า เขาเกิดเสีย
จะแต่งช่วงไหนคะเฮีย
เขาแต่งไปปลายปลายปลายปีถึงต้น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 ปีครับ อากง
ปลายปีนี้เหรอ
สิ้นปีนี้
ปลายสิ้นปีนี้อา
ธันวามกรา
อาจจะมกราคูณ
ต้นปีหน้า
โอ้ ต้นต้นปีหน้าต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
นี่โหอากงส่งส่งที่
ชายปี
ผู้ชายอีเกิดเสียจัวจาโบเสียแบ่อันนี้อากง เอา คือตอนนี้เนี่ยให้อากงช่วยว่า คือจาโบเนี่ยหนังจ้าโฮยจาโบกันเนี่ยสิ่งนี้อากง วัวไก่เตี้ยมันเสียแบ่ครับผมคือคือว่า ตอนนี้มันแม่ แม่แม่นี้ เขามีดูวันนี้ด้วยอากง เขา
เฮียไม่ให้อากงดูธันวา
ธันวา มันพระหินมัน
มีนา
ไกลไปแล้ว
ใช่ยาวไปไกลแล้วเนี่ย
โอ้ มันหินเลยอะ
มีนา
มันมีนามันมันพระ
วันที่หนึ่ง
หนึ่งมีนา
หนึ่งมีนาไกลไปไหม
ไกลไปไหมอากง
ไกลไปดูธันวาเฮียเปิดธันวา
มัน เดี๋ยวเอาอากงโทษเลยครับว่า
ไกลไป
มันพระด้วยหินมั้งอากง
เปิดกลับมาครับเปิดกลับมา เปิดกลับ ไม่เปิด
คือว่าอากงมันเตี่ยอูเตียเขาก็มีงานงานมั่นเออมั่นมั่นมั่นตรงนี้
เปิดมาอีกครับ ครับ
จับอีกไม่ได้ จับยี่กัว
ไม่ได้ เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีกครับ
จับยี่กัวเนี่ย จับยี่กัว จับยี่กัวมันเตี่ย จับยี่กัวละอันนี้จับยี่กัว นั่งไอเตีย
เปิดกลับมาครับ
เตียฮุงโฮ เตียฮุงอีซีอีเตียฮุง วัวโบดีเซียจัว กาโบอยู่ที่เซียจัว
นี้ไม่ได้
เดี๋ยวเปิดหนึ่งเลยนั่งหนึ่งเลย
สุรวัน
หนึ่ง หนึ่งสอง
สวัสดีครับ ชาย
เซียจัว
ปี
เซียจัว กาโบเซียแบ่ แต่ไอ แบ่ไม่ได้มิโช เกียร์ ถือไว้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน
ถือเก็บไว้ก่อน เรือ จาปากาโปผมไออ่ะเสียเกา เนี่ย เขาหิงอ่ะ จริงๆว่าผมก็โดยอ่ะ
ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แล้วยียีที่นั่นในโกยกาทีทีจุดยิกอ่ะ ซิงเจียที ไม่ได้ อันนี้พลาดทิ้งเลย
อ่าทิ้งเลยไม่เอา
ไม่ได้ไม่เอา
ไม่เอา ไม่ได้
เฮียต้องมาที่ศาลเจ้าเองไปไม่ได้
จ้ะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ช่วงนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เลย
อันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยงดเลยไม่ได้เด็ดขาด
โอ้โห
ไม่ได้
ไม่ได้ ยี่สิบเก้า
เสียจัวหัวโบทีเสียจัว
เดี๋ยวไปมีนาอีก
โอ้ย
กุมภา
กุมภา
ไม่ได้ ไปก็มีนา
โอ้ไม่ว่าโอ้
ก็
ไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาด
แด้กับหม้อ
ได้เด็ดขาด
อิวฮวยอินิกะ
เริ่มแล้ว ที่เดชาไปก่อน
ใครให้ไปเลือกเอา
เลื่อน
ให้ไปเลือก
ยาวไปแล้วเฮียยาวเลยอันนี้ยาว จะไม่ได้ละ ก็เราเลือกเอา
เริ่มตั้งแต่วันนี้ก่อน
ได้ได้
วันที่แปด
แล้วเกียร์เกียร์ไอ เกียร์
กันเอา
กันเอา
การเอา
มันเฮียกันไปอะค่ะ
เกียร์แซอากง หัวเกียร์เนี่ยอีเตียแต่แต่ อีไอเตียฮุง ตอนที่ก่อนเตีย เตียฮุงซอยแล้วไอคือสีสะเกตคือ ตักฮุง ที่นี้
นี่แหละ
ตอบจังหวัดเลยเตียฮุง อันนี้ เตียฮุงมั่นก่อนเตียฮุง
ครั้ง แรก
ครั้งแรก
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 ครั้งแรกอันนี้
เริ่ม
เริ่ม
เดินงาน
อ๋อ
เริ่มเดินงานวันที่แปด
วันนี้วันที่แปด แล้วไก่ซี มั่นเหรอกง เริ่มอ่ะ
สองเลข เลือก
เลือก
เลือก โอ้นี่ดีจ๋าจ้า งั้นก็อีไก่ซีเตี่ยวพุงสวมแหวนมั่น
เริ่ม
เริ่ม
เริ่ม เริ่มอันนี้
เริ่มงาน
จะ เริ่ม อะไร ก็เริ่ม
เวลานี้เลย เริ่มตั้งแต่เบ้าเบ้าก่อนใช่ไหมพง
ใจ
เริ่มนั่งนั่งเริ่มจากแต่เบ้า เบ้าเบ้าซี
เลือก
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 เลือกเอา
เริ่มเหรอ
เลือกเอาเฮีย
เอาอันเลือกเดียวค่ะ
เริ่มก็ต้องเริ่มตรงเริ่มเลี้ยงพระหรืออะไรพวกอ่ะเริ่ม
อันไหนก็ได้ค่ะว่า
ก็ตั้งแต่เลย
แล้วแต่เฮียให้เฮีย
แต่เริ่มเฮีย
เอาแล้ว
จัดการ
จะเอากี่โมง
แล้ว
ถือว่า
เริ่ม
เริ่ม
เริ่มเหรอหรือจะ
แต่ละ ชนชาติ ก็ เริ่ม ไม่ เหมือน กัน
ยูซีต้า เอไอ ครับผม
จีน
จีน
ก็ คือ เจ้า สาว ก้าว ออก จากบ้าน
ก็ถ้าเริ่มก็เริ่มเริ่มตรงนี้
อยู่ ที่ ชาติพันธุ์
เริ่มก็ให้เริ่มเวลานี้อย่าเกินเจ็ดโมงเช้าเริ่มทำอะไรทุกอย่าง
ตาม
ตาม
ชาตินั้น
ครับไม่เวไม่ไม่เบาซีก็โงซีให้สองเวลานี้แล้วถ้าเขาจะ แต่งแต่งงานนะครับ กับฮุง
ก็ เริ่ม ไง
เริ่มแล้วค่ะเฮีย
เริ่มแล้ว
ตามชนชาติ
ก็หมายความว่าถ้าวันนี้เสร็จ
คือให้
จีน
คือ
ก็ ก้าวออก จากบ้าน
อียิกโปะหอนี่ไอ ต่อจังหวัดเลยเตี่ยฮุง เริ่ม
ใจ
ใจแล้วก็พวก
ทั้งหมดนะอยู่ที่ใจ
ทั้งหมด
ทั้งหมดอยู่อยู่อยู่ที่ใจ
แต่ให้เริ่มนี่
ให้เริ่มนี้
เริ่ม
แต่ว่าวันที่จับ จับโงซิงเจียทีไม่ให้ทำไม่ให้ทำแล้วพวกนี้ เก็บไว้เลย อันนี้
วันนี้ดีที่สุดวันอื่นไม่ต้องเอาเลย
ดีที่สุดทำ วันอื่นก็ไม่ต้องเอาแล้วถ้า อี ไอ คือศรีสะเกษคือ กับภูมิก็
เริ่ม
เริ่ม
อันนี้คือถือว่าเริ่มแล้วค่ะ จะแต่งวันไหนก็แต่งไปแต่ว่าช่วงนั้นอย่าอย่า
ขอให้อันนี้เป็นการเริ่ม
จะ
อ๋อ
จัด ทั้ง เดือน ก็
ไม่ว่า
เชิญ
โอ้ อ่ะ
<laughs> คือตรงนี้เริ่มก่อน
อี เริ่มแล้วจะเขา
ที่เหลือยังไง
จะแต่งวันไหน
เขาจะสะดวก
ได้หมด
ก็ได้
แล้วจะแต่งวันไหนกัน
ยังไงก็เชิญเลย
ยังไงก็ได้ขอให้เป็นวันนี้วันดีที่สุด
จะ
มันเริ่มแล้วไง
เข้าหอ
เข้าหอ
สี่ มุม เมือน ก็ เชิญ
ครับผมอ่าสี่มุมเมืองก็เชิญ
อ๋อ หลังจากเริ่มนี้แล้วได้หมด
แล้วอากงครับแล้วถ้าไอ้กันอีกับไอเนี่ยจะกันยังไง
หุ
หู
แล
กิ่งทับทิม
ยอด
ยอด
ทับทิม
หูกับทับทิมใส่ไปเพราะยังไงของอีก็เจ็บสองไทยอ่ะอะไรจ๋อเอาหูกับทับทิมถ้าอย่างนี้ใกล้ๆให้เอาอากงคุณไปหู
ได้
ได้นะครับผมอ่า
ได้
อันนี้รู้เรื่อง
ทับอันนี้ไว้เดี๋ยวอันอื่นอันอื่นไม่ต้องเอา
ชิว ชิวอีก
ชิว อีก
เอา
ก็ ทัน ชิวอีกก็ทัน
เออใช่ใช่ใช่อยู่ไม่อันอันนี้เดี๋ยวอันนี้รู้แล้ว วันที่แปดโปะห่อวันอื่น
เฮียอย่าไปพับแบบนั้นสิ
จบ
ทำไม
เอาไม่มีอะไร
ไม่จำ
เดี๋ยวลืม
อ๋อเฮียจำได้
ไม่ไม่ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมนะกลัวเฮีย
อากงขา
อ้าว
ลืม
สั่ง